สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมา นำเสนอนะฮะ พระผงยอดนิยมอีก หนึ่งรุ่นที่ตอนนี้บอกได้เลยว่า กระแสตอบรับ ดีมากๆนะดีมากๆเลยสำหรับขุนแผนสายเหนือนะตอนนี้ขุนแผนสายเหนือนี่โอ้โห คนตามหากันให้ควักนะฮะ คือแรงกว่าพระเหรียญด้วยซ้ำนะตอนนี้ราคาแพงกว่าพระเหรียญด้วยซ้ำนะใครที่ ยังไม่มีหรือว่ายังไม่ ทราบนะเดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันนะเรามาศึกษากันไปด้วยกันนะสำหรับรุ่นนี้เขามีชื่อรุ่นว่านี่นะฮะ ขุนแผน เดี๋ยวนะโอเคนี่นะ ขุนแผนพรายมณีทิพย์นะฮะ อันนี้ออกสายเหนือแน่นอนออกเชียงรายนะออกเชียงรายนะอันนี้พรายมณีทิพย์นะฮะวัดหนองถ้ำ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายฮะออกปีนี้ 2565 พิเศษยังไงทำไมคนถึงตามหากันนะรุ่นนี้ทำไมถึงได้รับความนิยมนะเพราะว่า1สร้างน้อยนะสร้างน้อยมากๆนะ2มวลสารดี3พิธีปลุกเสกเยอะนะรุ่นนี้พรายมณีทิพย์นะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันก่อนว่าจำนวนการจัดสร้างมีเท่าไหร่นะ มาตั้งแต่รายการแรกเลยนะรายการนำฤกษ์นะรายการนำฤกษ์นะกล่องจะเป็นแบบนี้นี่กล่องเป็นแบบนี้นะ กล่องเป็นกำมะหยี่สีชมพูนะรายการนำฤกษ์สร้างแค่29ชุดบนโลกนะสร้างแค่29ชุดบนโลกเนี่ยรายการนำฤกษ์2นะ2รายการรัตนมงคลนะหรือชุดกรรมการนั่นเองรัตนมงคลนี่ก็สร้างแค่69ชุดบนโลกเช่นกันนะโอ้โหถือว่าน้อยมากๆนะน้อยที่สุดนะ3นะรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคพิมพ์ใหญ่นะรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคพิมพ์ใหญ่เนี่ย สร้างแค่ 3,000 องค์ หรือ 30 ลังเท่านั้นนะฮะสร้างโอ้โหน้อยมากๆพี่ มีที่เราอยู่หนึ่งลังนะมีที่เราอยู่หนึ่งลัง ใครสนใจรีบทักกันเข้ามานะนี่คือรายการพิมพ์ใหญ่นะ ต่อไปรายการพิมพ์เล็กนะนี่รายการพิมพ์เล็ก น้อยกว่านั้นอีกนะรายการพิมพ์เล็กนี่สร้างแค่ 1,000 องค์เท่านั้นนะพิมพ์เล็กสร้างแค่ 1,000 องค์เท่านั้นโอ้ยน้อยมากๆนะ ต่อไปก็เป็นรายการแจกศูนย์จองนะสร้าง 99 องค์นะรายการแจกคณะสงฆ์สร้าง 19 ชุดนะฮะรายการแจก ผู้ช่วยงานวัด 99 องค์โอ้โหมีอยู่แค่นี้จริงๆฮะมีน้อยมากๆนะน้อยมากๆ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันตั้งแต่นะตั้งแต่ ล่างๆขึ้นไปนะล่างๆขึ้นไปเลยล่างสุดก็น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กนี่ก็เป็นลุ้นเนื้อนะลุ้นเนื้อนะ นี่นะ ในแต่ละเนื้อของรายการพิมพ์เล็กนะ ไม่เกิน100นะไม่เกิน100องค์นะสูงสุดเลยคือ99องค์นี่ มาเดี๋ยวเรามาชมกันตั้งแต่องค์เล็กนะองค์เล็กจะเป็นกล่องสีฟ้านะไซส์ก็ นะเล็กตามขนาดองค์พระนะเล็กตามขนาดองค์พระนะแล้วก็สกรีนด้วยสีทองนะมีคำว่าขุนแผนพลายมณีทิพย์นะพลายมณีทิพย์ ข้างในนะฮะประกอบด้วยมวลสาร โอ้โหถือว่าเยอะอะ มวลสารของพลายมณีทิพย์เนี่ยเขาบอกเลยว่า4พลาย5กุมารนะฮะโอ้โหผงพลายเยอะมาก9ผงพลายนะฮะนี่ แล้วก็ มีมวลสารอื่นๆด้วยนะที่เอามารวมกันแล้วเพื่อจัดสร้างรุ่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทรายเสกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ หลวงพ่อเท่าปันนะฮะหลวงพ่อโตวิหารทองหลวงพ่อโมจันทารามนะที่มอบมวลสารมาให้ผงเสน่หานะผงดอกทองว่าผงว่านสาวหลงนะที่ผสมลงให้นะสามไม่ ผงเมตตานะครูบาไต้อ๋องวัดดอยกู่ไก่แก้วนะฮะแล้วก็4นะฮะดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดบวกควายแล้วก็ดินเจ็ดจอมปลวกนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นผงจตุคามรามเทพผงปูนพระธาตุนะผงพระสมเด็จบางขุนพรหมนะผงพระเบญจภาคีนะผงแป้งเสกอาจารย์นิคมและก็อาจารย์เขมราชโอ้โหแค่มวลสารก็สุดยอดแล้วนะ รายการต่อไปนะผงว่านสาวหลงนะอันนี้ได้มาคนละที่นะได้มาคนละที่นะ ต่อไปเป็นผงเหล็กไหลนะผงธูปหลวงพ่อกวยนะแล้วก็ผงพญางิ้วดำโอ้โห มวลสารเยอะมากนะต่อกันเลยฮะผงพระธาตุจอมโพ้นหลวงตาดวงแสงอำเภอเถิงนะฮะที่ มีมวลสารใส่ในนี้นะแล้วก็9 เกสรดอกไม้108นะฮะแล้วก็10นะฮะผงดอกไม้วันพระใหญ่นะฮะตลอดพรรษาตอนลงพระปาติโมกข์โอ้โหเยอะมากนะ ผงธูปหน้าหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าสายเหนือรู้จักกันทุกคนนะ หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำนะแล้วก็มีนะฮะอันนี้เด็ดที่สุดนะบางองค์ที่เหมือนกับผงน้ำมันนะก็จะมีนะฮะน้ำมันว่านมนตุอุยนะหรือหลวงปู่นะครูบาอินสมวัดปางน้ำหายนะอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะมีผสมอยู่ในนี้ด้วยนะโอ้โห ถือว่า สุดในสุดอ่ะมวลสารต่างๆนะฮะมวลสารต่างๆถือว่าเด็ดมากๆนะเดี๋ยวเราจะพา พี่ๆมาชมกันก่อนนะรุ่นนี้ลุ้นแม้แต่พิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กก็ลุ้นยันตะกรุดทองคำนะ มานี่ กล่องสีฟ้านะอย่างที่ผมบอกนะกล่องสีฟ้าเป็นพิมพ์เล็กกล่องสีแดงเป็นพิมพ์ใหญ่นะซีลนะซีลใสนะแต่ว่าก็ มีปั๊มตาวัดมานะฮะขุนแผนนะพายมณีทิพย์วัดหนองถ้ำนะแล้วก็นี่เขาจะมีอย่างเงี้ย เครื่องอัฐบริขารนะฮะ โอ้โหทาทองสุดยอด โอ้โห พิมพ์เล็กนะฮะ ป๊าดผงว่านดอกทองนะ เรียบร้อยนี่ ให้เห็นกันชัดๆนี่ฮะ นี่แค่พิมพ์เล็กนะพี่นะนี่แค่พิมพ์เล็กนะเนื้อเหลืองนะว่านดอกทองนะ ป๊าดนี่ ปั๊มตาวัดชัดเจนนะฮะรันเลขรัน number นี่ฮะ51โอ้โหหน้าทาทองสวยงามมาก นี่ นี่ฮะนี่แค่พิมพ์เล็กนี่แค่โชว์พิมพ์เล็กให้ชมนะต่อไปเราจะมาชมพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เนี่ยสร้างอยู่ 3,000 องค์นะพิมพ์ใหญ่สร้าง 3,000 องค์ลุ้นยันตะกรุดทองคำนะลุ้น option อีกมากมายข้างหลังมีฝังด้วยนะเดี๋ยวมีฝังอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฝังแน่ๆคือมีตะกรุดทองคำนะฮะมีตะกรุดทองคำสูงสุดถึง9ดอกนะตะกรุดทองคำสูงสุดถึง9ดอกอุ้ยมีคนตั้งรับเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีตะกรุดทองคำ2ดอกก็มีนะฮะตะกรุดทองคำ1ดอกก็มีเช่นกันนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตะกรุดเงินนะเป็นตะกรุดเงินก็มีตะกรุดทองเหลืองก็มานะ โอ้เยอะเยอะเยอะมากๆนะมาเดี๋ยวเรามาแกะชมกันก่อนนะกล่องจะเป็นสีแดงแบบนี้นะข้างหน้าเหมือนกันกับพิมพ์เล็กทุกอย่างนะแค่กล่องใหญ่ขึ้น สีก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะมาเรามาชมกันก่อนเลยนะ เอาละนี่ มาลุ้นกันเลยฮะมาลุ้นกันเลยฮะ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยฮะโอ้โห งานคมกริบบอกได้คำเดียวว่าคมกริบเลยนะ โอ้โหยังไม่พอฮะยังไม่พอได้ตะกรุดเงินแท้คู่ด้านหน้านะ นี่เขามีตะกรุดคู่ด้านหน้ากับด้านหลังนะนี่ มองผ่านๆนะมองผ่านๆเนี่ยเหมือนขุนแผนของหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่เลยนะลองเอาไปเทียบกันดูคล้ายๆนะคล้ายๆเส้นเนี่ยจะเล็กนะเส้นซุ้มนี่จะเล็ก นี่ โอ้แต่มีความคมมากนะ ดูขอบดูสันไม่มีบิ่นไม่มีหักเลยนะนี่ รันเลข run number แต่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวนะ อ๋อ run เลข run number อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง นี่ มีรูปถุงทองอยู่ตรงนี้นะฮะ run เลข run number อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตส่องก่อน ไม่ค่อยชัดเหมือนกัน โอ้โหเลข3ตัวเดียวฮะ เลข3ตัวเดียวฮะนี่ฮะ โอ้โหสวยงามมากที่สุดในดวงใจเอาละนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมอีกนะแกะให้ชมหลายๆองค์นะหลายๆองค์เพราะว่ารุ่นนี้ ผมตั้งใจจะเก็บด้วยนะฮะแล้วก็มีมาแบ่งปัน FC ทุกๆท่านด้วยนะใครสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนี่ โอ้โหมาเรียบร้อยฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ว่าน น่าจะเป็นว่าน สบู่เลือด ถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าว่าเป็นสีแดงทาทองนะจะเป็นว่านไก่แดงนะจะเป็นว่านไก่แดงนะอันนี้เป็นว่านสบู่เลือดฮะฝังตะกรุดทองแดงกับทองเหลือง นี่ฝังตะกรุดทองแดงกับทองเหลืองเนี่ยสร้างแค่นะฮะดูจำนวนการจัดสร้างนะ ว่านสบู่เลือดนะ นี่ ยิ้มสั่งว่านสบู่เลือดฝังตะกรุดทองแดงทองเหลืองสร้างแค่168องค์เท่านั้นนะฮะสร้างแค่168องค์เท่านั้นโอ้โหถือว่าน้อยมากๆฮะ นี่ โอ้โหงานคมกริบฮะ เนี่ย โอ้โหนี่20องค์องค์สุดท้ายแล้วเนี่ย148ฮะ148ฮะโอ้โหงดงามที่สุดฮะ นี่ เดี๋ยวผมมี องค์นี้โชว์ด้วย โอ้โหนี่ฮะ two-tone ฝังตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกฮะ two-tone ฝังตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอก two-tone ก็มีนะพี่นะ two-tone ก็มีนะฮะ นี่ น่าจะสร้างน้อยนะ ทูโทนนะ ขาวเขียวนะขาวเขียว สร้าง 49 องค์บนโลก เพราะว่าฝังนาคปรกฮะฝังนาคปรกสร้าง 49 องค์บนโลก โอ้โหเนี่ยฮะพี่ๆจะได้ลุ้นกันแบบนี้แหละ ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้หนึ่งพระสวยพระคมแน่นอน มวลสารดีมากๆนะ มวลสารดีมากๆเลย นี่นะครับ เรียบร้อย ผมจะให้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราโชว์ด้านหลังบ้าง นี่ นี่นะ นี่คือรายการ สุดท้ายกับรายการลุ้นเนื้อนะสองรายการ ต่อไปเป็นรายการ ลองท็อปนะรายการลองท็อปของเราเนี่ย จะเป็นชุดกรรมการนะลองท็อปของเราจะเป็นชุดกรรมการผมขออนุญาตจัดวางหน่อยนะครับ นี่นะฮะชุดกรรมการมีทั้งหมดนะมีทั้งหมด5องค์นะมีทั้งหมด5องค์ในนี้นะเขาบอกว่างั้นนะ5องค์ในนี้นะมาเรามาดูกันกล่องเป็นกำมะหยี่สีชมพูทรงยาวแบบนี้นะทรงยาวแบบนี้ แล้วก็ ไม่โฟกัสเลย แล้วก็ปั๊มคำว่าขุนแผนพรายมณีทิพย์วัดหนองถ้ำนะนี่ แกะกันให้เห็นชัดๆ1ใน69ชุดบนโลกฮะ1ใน69ชุดบนโลก โอ้โหทำออกมาได้ดีมากมีการลองกันพระโอ้โห มิน่าล่ะทำไมถึงลองท็อป โอ้โหตายละตายละสวยงามมากๆฮะสวยงามมากๆฮะ อันดับแรกเอาองค์แรกไปก่อนนะองค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์ใหญ่ตะกรุดทองคำฮะ เป็นลายธงชาติตะกรุดทองคำจ้ะพี่นี่นะวันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ โอ้โห งดงามเหลือเกินฮะลายธงชาติตะกรุดทองคำโอ้โห เลข59ฮะสวยงามมากๆเลข59นะนี่ชุดนี้ชุดที่59โอ้องค์แรกลายธงชาติตะกรุดทองคำนะ องค์ที่สองนะเป็นพิมพ์ใหญ่ตะกรุดเงิน3ดอก3ดอกน่าจะเป็นสีเขียวจำมาเลยสีเขียวนะสีเขียวเนี่ย เรืองแสงนะฮะตอนกลางคืนเรืองแสงด้วยนะพี่นะ สีเขียวเรืองแสงฮะโอ้โห โอ้เรียบร้อยนี่ฮะเรืองแสงสวยงามมาก สวยทั้งกลางวันสวยทั้งกลางคืนนะผมชอบมากสีเขียวเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า เหมือนหยก เหมือนหยกเลยนะนี่ตะกรุดเงิน3ดอกฮะตะกรุดเงิน3ดอกนะแล้วก็ต่อกันด้วยนะองค์สุดท้ายของพิมพ์ใหญ่นะ เป็นฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะฝังตะกรุดเงิน2ดอกเป็นสีม่วงโอ้โหม่วงก็สวยๆอะ งานเนียนกริบเรืองแสงด้วยหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเรืองแสงด้วยนะฮะ นี่เลขโค้ดเดียวกันหมดนะทั้งชุดนะเลขโค้ดเดียวกันหมดทั้งชุดโอ้ยงานคมกริบฮะ งานคมกริบจริงๆ โอ้โหแล้วดูในตะกรุดนะฮะ มีรอยจานด้วยนะในตะกรุดมีรอยจานด้วยนะ นี่นะ โอ้โห ขนลุกขนลุก แล้วก็พิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กก็จะเป็น นี่ ทูโทนนะฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะฝังตะกรุดเงินด้านล่างนะด้านล่าง1ดอกนี่ ทูโทนนะครับ1องค์ แล้วก็เขียวเหนียวซับอีก1องค์ฮะ โอ้โหเขียวเหนียวซับตะกรุดเงินแท้2ดอกฮะ ตะกรุดเงินแท้2ดอกเขียวเหนียวซับนี่แน่นอนฮะเรืองแสงแน่ๆนะฮะเรืองแสงแน่ๆนี่นะฮะนี่คือ top five Top five จริงๆนะครับนี่5องค์ฮะคุ้มค่าแน่นอนสำหรับรายการ ที่2รัตนมงคลนะฮะนี่คือชุดรัตนมงคลคุ้มค่าตั้งแต่องค์แรกแล้วตะกรุดทองคำแท้1ดอกฮะ แล้วก็มาถึงชุดสุดท้ายนะนี่ชุดท็อปที่สุดละไม่มีเกินนี้ไปแล้ว นี่นะ นี่คือชุดนำฤกษ์ฮะนี่คือชุดนำฤกษ์สร้างแค่29ชุดบนโลก เนี่ยสร้างแค่29ชุดบนโลกจ้ะพี่จ๋าโอ้โห เห็นแล้วขนลุกนะเปิดยังไง เดี๋ยวโอ้โหผิดด้านดิ โอ้โห โอ้ยละลายไปเลยละลายไปเลยพี่นี่นะฮะ พิมพ์ใหญ่นะฝังตะกรุดทองคำ2ดอกพิมพ์เล็กฝังตะกรุดทองคำ1ดอกพร้อมกับ เจิมแป้งในพิธีด้วยนะฮะโอ้โห ยังไม่พอนี่เขายังเจิมแป้งให้ด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ชุดที่เท่าไหร่เอ่ย29ชุดนะฮะชุดผมชุดที่23ฮะ23ฮะเลขโค้ด23นะฮะนี่ อุ้ยมีรอยจานด้วยพี่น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 ี่ นี่นะถึงแม้จะเป็นสีดำนะแต่เห็นรอยจานชัดเจนนะเห็นรอยจานชัดเจนเลยนะ นี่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 ฮะมีรอยจานชัดเจนนะเหมือนจะใช้ดินสอจานนะพี่นะ นี่ แน่นอนจริงๆฮะตะกรุดทองคำคู่นะฮะเนื้อดำนะฮะเนื้อดำผงใบลานแหละนะ ส่วนพิมพ์เล็กตะกรุดทองคำหนึ่งนะฮะตะกรุดทองคำหนึ่งเลขเดียวกันนะฮะเลขเดียวกันนี่ แป้งเจิมชัดเจนมากสวยงามที่สุด นี้ชุดเล็กชุดใหญ่เห็นกันไปเรียบร้อยแล้วนะเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วนะใครสนใจสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะของดีมีจำนวนจำกัดจริงๆนะแค่ลุ้นเนื้ออย่างเดียวนะแค่ลุ้นเนื้ออย่างเดียวเนี่ย มีแค่30ลังเองนะพระสร้างน้อยมากๆ30ลังบนโลกนะ น่าเช่าหาเป็นอย่างยิ่งน่าเก็บสะสมน่าเช่าหาในกลุ่มเริ่มราคาแรงขึ้นเรื่อยๆนะรีบตัดสินใจรีบทักกันเข้ามานะใครที่ยังไม่มีนะใครที่ยังไม่มีพิมพ์เล็กก็น่าสนใจนะพิมพ์เล็กสร้างแค่ 1,000 องค์เท่านั้นนะโอ้โหแน่นพิมพ์เล็กแน่นจริงๆนะใครสนใจสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางจริงๆนะครับ